กอเอ๋ยกอ
โก ไก่
ขอไข่อยู่ใน
หนูหนูในเรา
ขอขวด
ของเรา
คอควาย
เรา
คอคน
ถึงห้อง
คอระฆัง
ห้อง
งองู
พี่ก็
จอจาน
พี่
ชอชิง
พี่ตั้ง
ชอช้าง
มีมี
ซอโซ่
น้ำนี
ชอกระเช้อ
คู่กัน
ยอหญิง
ให้ให้โคพา
ดอชฎา
หาพัน
ตอประตัก
หนึ่งดัน
ทอฐาน
ทุ่งมาดง
ทอมณโฑ
หน้าหาม
ทอผู้เฒ่า
เลยดง
นอเณร
ไอ้ยง
ดอเด็ก
นิวน
ตอเต่า
หนึ่งกุง
ถอถุง
หนึ่งคน
ทอทหาร
อดทน
ทอธง
นิยม
นอหนู
ผักไว้
บอใบไม้
ผักหง
ปอปลา
ผม
ปอปลาอะไร
ปปา
ตา
โลปาตากลม
ผอผึ้ง
คำนัง
ฝอฝา
คำชน
พอพาน
อืมเธอเธอเธอความมันตั้ง
พอพานวาง ฟอฟัน ฟอฟันอะไร
ทุกคนค่าจัง
พอสำเภา
อากาศไว
มอม้า
ผู้หญิง
คึกคัก
ครับ
ยอยักษ์
เธอใหญ่
รอเรือ
ขับไป
ลอลิง
แต่เรา
วอแหวน
ลงย่าง
สอศาลา
ย่างแล้ว
สอฤาษี
โอ้ยจ้า
สอเสือ ดาวอะไร
เรา
คะนอง หอหีบ
ไข่ห้อง
รอจุฬา
ข้าขนม
ออ่าง
เวียงล่า
ฮอนกฮูก
ง จ้าจ้า
อ่านได้วันทูทีสิ
ว่าจะทำจะทำกันนอน
โอ้ยอยากทำการบ้านแล้วเหรอ
จะทำ
ขยันจัง ทำไมขยันจัง
เครื่อง ก็